เกม Dragon Quest เจ็ด Reimagined ที่รอคอยมาตั้งแต่ปี สองพัน กลับมาในรูปลักษณ์ใหม่และสดใหม่ในรุ่น Reimagined ที่เป็นการปรับปรุงใหม่อีกครั้งในเกมนี้ มีการปรับแต่งระบบและเนื้อหาที่ทำให้เกมมีความสดใหม่และสนุกมากขึ้น แต่ยังคงรักษาความเป็นเดิมของเกมที่เคยเล่นมาแล้ว ก่อนอื่นมาดูกันว่าเกมนี้มีอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้เกมมีความสนุกมากขึ้นก็ต้องเริ่มจากการสร้างโลกในเกมที่มีแนวคิดคล้ายกับสวนขวดโมเดลสามมิติที่หมุนได้อิสระและมีการปรับแต่ง ยู ไอ เพื่อให้เหมาะสมกับจอขนาดใหญ่ทำให้การเล่นเกมง่ายและสะดวกมากขึ้น ระบบแบทเทิลที่เป็น turn-based แบบคลาสสิกก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ๆทำให้เกมมีความสดใหม่และเข้ากับคำว่า ตีความ จินตนาการใหม่ มีการตั้งค่า auto ที่สามารถปรับความเร็วและเลือกกลยุทธ์สำหรับตัวละครในทีมได้อย่างง่ายดาย เนื้อหาของเกมแบ่งออกเป็น สอง ช่วงช่วงแรกเป็นต้นเกมที่เราได้อยู่ในเมืองเอมเบอร์เรซึ่งมีความเชื่อว่าจะต้องโยนดวงไฟลงไปในหลุมลึกเพื่อป้องกันภัยพิบัติแผ่นดินไหว แต่มีแม่หมอคนหนึ่งออกมาเตือนไม่ให้จัดพิธี และชาวเมืองก็ไม่สนใจทำให้เราตัดสินใจลงไปยัง dungeon และ dungeon นี้มี minimap ที่ระบุตำแหน่งที่จะไปทำให้การเดินทางง่ายขึ้น ช่วงที่สองเราจะได้เดินทางไปยังเมืองเวทเลาะที่มีชายชรากำลังเล่นเครื่องดนตรีที่สะกดชาวเมืองให้ว้าไปยังหอคอยปริศนา และพบว่าชายชราต้องการช่วยเหลือทุกคนจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกที่ก่อโดยปีศาจแกรโคส ระบบ Vocation ที่มีเมนูให้เลือกอาชีพที่ต้องการได้อย่างอิสระเพิ่มความสนุกและความหลากหลายให้กับเกมทำให้ทุกตัวละคร มีการดัดแปลงไปมาตามความต้องการของเรา และมี perk ที่ส่งผลต่อ Attribute บางอย่าง Reimagined ทำให้องค์ประกอบเนื้อเรื่องถูกถ่ายทอดอย่างราบรื่นมากขึ้น และกราฟิกแบบไดโอรามาเองก็จำลองมาให้เหมือนกับโมเดลยุคเก่า แต่ยังคงรักษาความเป็นเดิมของเกมที่เคยเล่นมาแล้ว สำหรับคนที่สนใจ Dragon Quest เจ็ด Reimagined ก็ขอบอกเลยว่ารอกันอีกไม่นานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราก็จะได้สนุกกับเกมนี้บนเครื่องเล่น PlayStation ห้า Xbox Series X S Nintendo Switch และ พี ซี ที่ปัจจุบันเปิดให้สั่งจองแล้ว และยังมีรูปแบบดิจิตอล deluxe ที่มาพร้อมสิทธิ์เข้าเล่นเกมล่วงหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วย เกมนี้เป็นการตีความใหม่ที่สนุกและมีความสดใหม่ ถ้าคุณเป็นแฟนๆ ของ Dragon Quest ก็อย่าพลาดเล่นเกมนี้ เลยมาสนุกกับเกม Dragon Quest เจ็ด Reimagined กันเถอะ